อย่าอยู่ใกล้ไฟมากนะไอ้หนูมันอาจจะเผาแกได้นะและสิคุยอะไรอ่ะไม่ต้องมาบอกว่ากูต้องทำอะไร ครูเหี้ย กูเตือนมึงแล้วนะ เออ
ถ้าห้ามไม่ได้ก็เรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วกัน
ช่วยกูก่อนอย่าแม่ เอาละเอาละเด็กๆทั้งหลายเข้ามาเข้ามาเอาละมาบอกหน่อยซิว่าพวกนายมาที่นี่เพื่อมาทำอะไรกันบ้าง ผมมาที่นี่เพื่อจะกินแมลงครับ <laughs> ฉันมีหนอนอยู่ในเต็นท์คืนนี้มากินได้นะ <laughs> อะไรของมึงวะเนี่ยฉันมาที่นี่เหมือนมาพักผ่อนน่ะแล้วก็มาอยู่กับพวกนายไงพวกผมมาแคมป์นี้เพื่อที่จะเล่าเรื่องผีโดยเฉพาะเลยล่ะอู้ ดีมากไอ้หนูเพื่อมาเล่าว่าเมียกูสวยกว่าเมียมึงยัดแม่มึงกับกูออกไปที่ป่าแล้วไปต่อยกันที่นั่นกันไหมเพราะกูจะไปต่อยมึงที่นั่นตะกี้มึงพูดว่าไงนะกับกูบ้าเอ็ดดี้มาดิเอาไปเลยมึงจะต่อยกับกูเอ็ดดี้อย่าเอ็ดดี้อย่าไปต่อยกับมันเอ็ดดี้เอ็ดดี้กูมาที่นี่เพื่อเจ็ดธรรมชาติไอ้เย็ดแม่เอ้ย
หนึ่งหนึ่ง เอาไปเลยมึงจะต่อยกับกูอยู่มึงไม่รู้เข้ามามึงตบไอ้สัตว์
เอาละเอาละเด็กๆใกล้ถึงเวลานอนของพวกเราแล้วนะครูครับ ผมคิดว่าจูซี่ขี้แตกใส่กางเกงนะครับ <laughs> นี่แกขี้แตกจริงๆป่ะเนี่ย
ใช่ผมขี้แตกคางเกงเลยล่ะ
ใช่เขาขี้แตกใส่กางเกงใช้ไม้เขี่ยขี้มึงออกมาดิไม่อะอยากจะเก็บขี้ไว้นะโอเคทุกคนเรามีกัน5แต่เตียงมันมีแค่3เองนะเนี่ยดูดิ คือตรงนี้มันคือที่ที่สำหรับครูไว้นอนนะเผื่อเคสสำหรับมีเลขครูหรือตัวอะไรมาทำร้ายพวกเราสรุปจะให้พวกกูนอนไหมเนี่ยพวกมึงก็ไปนอนกับคนอื่นสิทำไมอ่ะก็เพราะว่ากูเป็นผู้ใหญ่ไงล่ะตบแม่ง นั่นแหละ <laughs> ดูเหมือนว่ามีใครสักคนต้องไปนอนกับหมาป่าแล้วหลังงั้นจูซี่นอนกับหมาป่า พวกมันจะกัดฉันไหมอ่ะใครอยากให้จูซี่ไปนอนกับหมาป่าขอให้ยกมือขึ้นมา ขอโทษด้วยนะจูซี่เดี๋ยวเหมือนว่าไม่มีที่ให้นายแล้วล่ะดูเหมือนว่านายต้องไปนอนกับหมาป่าแล้วล่ะอะไรอะพวกนายทึกทักกันเอาเองอะเราจะทำยังไงดีเนี่ยหรือจะให้กูแทงขามึง38 ครั้งอะฮะมึงเลือกเองนะโอเคล่ะประชาธิปไตยทุกคนเลิกบ่นไปจูซี่มึงไปนอนกับหมาป่าเลย เอาไงเจ้าหมาน้อยเฮ้ยไม่อย่ากัดกูอย่ากัดกูอ้าว มีใครอยากกินมัชเมลโล่บ้างไหม เอาไงเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างล่ะหึก็ดีครับครู1 2 3เอาแล้วเด็กแปลกๆนั้นหายไปไหนแล้วล่ะเขาวิ่งออกไปแล้วโอเคอยู่แล้วล่ะครับ
เขาครับ
จูซี่ครูกำลังไปหาอยู่ไหนตอบครูด้วยไม่เป็นไรแล้วไอ้หนูปลอดภัยแล้ว <laughs> ไปนั่งตรงท่อนไม้ซะไม่เป็นไรแล้วผมไม่คิดว่าหมาน้อยพวกนั้นมันจะใจร้ายนะแล้วมันก็กัดเท้าผมด้วยก็เพราะว่าหมาน้อยพวกนั้นชอบเล่นกับคนน่ารักแบบนายยังไงล่ะ อยากได้ช็อกโกแลตร้อนๆไหมอ่ะให้เขากินช็อกโกแลตหน่อย เขาน่าจะโอเคแล้วล่ะ เอามานี่ไอเด็กเหี้ยอ่ะเอาไปเลยไอ้หนูอ่ะอะไรเนี่ยอ่ะนี่อ่ะไอ้หนูช็อกโกแลตร้อนๆ ผมก็อยากกินช็อกโกแลตร้อนๆเหมือนกันน่ะ ไม่ไม่อย่าแตะแก้วนั้นแก้วนั้นมีคาเฟอีน ไม่เอ็ดดี้วางแก้วนั้นลง โอ้คุณพระช่วย <laughs> จัดมาเฮ้ยมีใครอยากจะวิ่งไปรอบๆไหมฮะฮะนายอยากวิ่งรอบๆไหมมึงอยากวิ่งรอบๆไหมใครอยากจะวิ่งกับกูมั้งไหมมาวิ่งกูวิ่งกูวิ่งไปแล้ววู้จับไปเรายัดแม่ว้าวยัดแม่ <laughs> ครูใส่คาเฟอีนเข้าไปกี่ช้อนน่ะว้า
โอ้ใช่พระเยซูคริสต์
วยัดแม่ <laughs> เอ็ดดี้เลิกวิ่งไปพร้อมกับกางเกงในและก็ถุงเท้ามึงได้แล้วนี่มันเที่ยงคืนนะโว้ยของนอกนั้นมีโอ้ยเย็ดแม่เฮ้ยจะตกใจชิบหายแม่งเสียสติไปแล้วล่ะพวกเอ้ย กูจะไปชุมนุมราษฎรเว้ยว้าว เฮ้ย Jesus Christ อะไรวะครูทำอะไรลงไปเนี่ยครูน่ะมีปัญหามากที่สุดเลยนะฮะมึงเป็นโง่จังวะนี่เนี่ยฟังนะกูเป็นคนเดียวที่รู้ทางออกจากที่นี่อะนะถ้าพวกมึงไม่กลับกันมาเป็นกลุ่มและไม่ยอมหาเขาล่ะก็พวกนายอดเข็มขัดแน่เข็มขัดได้ไปเพื่ออะไรก็เพื่อให้เด็กอย่างมึงหุบปากไงไหลเจ็ดแม่
นี่
<gasps> พวกนี่มันก็7 ชั่วโมงแล้วนะที่เราหาเอ็ดดี้ไม่เจอน่ะไม่7 ชั่วโมง30 นาทีกับอีก25 วิต่างหากล่ะเอ็ดดี้บอกให้ฉันย่างมัชเมลโล่ระหว่างที่เขาไปน่ะหวังว่านายจะชอบนะเอ็ดดี้ ไงสหายอะไร <gasps> เอ็ดดี้ oh my god what the fuck อยากจะออกมาจากสวนสัตว์เลยอะขณะที่ตำรวจฉีดน้ำอะนะราษฎรเอาเป็ดเหลืองมากันมันเมาคาเฟอีนแล้วมันพูดการเมืองเอามาลงมาดิคาเฟอีนะ เอ็ดดี้ หายหัวไปไหนมาคุณทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะโอ้ครูเตะเขาไปที่หน้าเลยเต็มหน้าเลยอ่ะคุณเป็นครูเรานะคนเป็นครูเขาทำกันอย่างนี้เหรออย่าทำเหมือนประเทศไทยสิคุณก็รู้ว่าเขายังเด็กอ่ะคอเขายังไม่พัฒนาเขาไม่เป็นไรหรอกนะเตะแม่ง ครูครับอังจริงคือผมมีคำถามสำหรับครูนะครับเมืองหลวงประเทศไทยชื่ออะไรครับ ฉันก็ไม่รู้แล้วมันคือกกรุงเทพไง เอาเล่นแม่งเลยครับพี่น้องครับเล่นแม่งเลยเอาเล่นแม่งเล่นแม่งมึงคิดว่ามึงเป็นใครมึงเก่งกับเด็กเหรอเอาดิช่วยกันดึงผมแม่งหน่อยดิครูที่เนี่ย
ดึงผมแม่งดึงผมแม่ง กูแม่งเป็นปัญหาในกลุ่มเลยอะ คิดเตะคอเด็กเหรอ
ไปนั่งที่ท่อนซุงเดี๋ยวนี้กูเริ่มทนไม่ไหวกับพวกมึงแล้วไอ้เด็กเหี้ยพวกมึงเนี่ยมึงคิดว่ามึงเจ๋งนักเหรอฮะพวกมึงไม่เคยคิดจะฟังเรื่องของกูสักทีแล้วในนี้จะไม่มีใครได้เข็มขัดเชื่ออะไรทั้งนั้นและมึงก็เตะไข่กู ถ้ามึงยังไม่เอานิ้วลงกูจะเอาขวานจามหน้ามึงละไอเด็กเหี้ย คือปกติผมก็ขี้แตกอยู่แล้วอะนะแต่ครั้งนี้ผมขี้ไป3 ครั้งมันมากกว่าปกติอะครับเอาละทีนี้ก็เลิกบ่นอะไรทั้งนั้นแล้วก็เริ่มเล่าเรื่องผีซะแต่ถ้าพวกมึงไม่เล่าล่ะก็กูจะหั่นศพพวกมึงแล้วก็เอาไปซ่อนเพื่อให้ในใจว่ามันมีใครเจอศพอีกเลย เอาละมีใครอยากได้มัชเมลโล่มั่งและนั่นคือเหตุผลทำไมพ่อแม่ถึงไม่อยากจะให้ฉันเห็นลุงคนนั้นอีกเลย มันค่อนข้างน่ารังเกียจนะแล้วทำไมเนี่ยเพื่อนคือมันไม่ควรเล่าเรื่องแบบนี้นะให้ครูใช้พรบคุ้มครองเด็กเลยไหม จูซี่ถึงตานายแล้วล่ะเอาเลยก็ได้จูซี่เล่าเรื่องตลกเลยเพื่อนเล่นมุกหน่อยครูครับ ครูรู้ไหมว่าหนึ่งในนี้ใครเป็นเกย์แถมทำเสียงต่ำๆเหมือนนกฮูก ใครอ่ะ โอ้กูเองนี่หว่า
อ่ะโอ้โหเต็มเต็มเอ้ย
<laughs> โดนแล้วโดนแล้วแม่งโดนแล้วครูแม่งโดนแล้ว
เกย์แม่งเกย์ โง่ชิบหายเลยอ่ะ
แน่ สงสัยโกรธจนหลุด VR ไปเลยไหมเนี่ย <laughs> เอ็ดดี้ตาไหนแล้วโอเคก็ได้ <laughs> เรื่องนี้เคยมีเด็กหนุ่ม4คนไปล่าท้าผีในโรงพยาบาลร้างเอาเว้ยเรื่องนี้มันจริงจังเว้ยเฮ้ย น่ากลัวน่ากลัวมากจะฉี่แตกอยู่แล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็ตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจแล้วก็ เชี่ยอะไรวะเนี่ยนี่มึงตดใส่ไมค์ปะเนี่ย
อ้าว what the fuck เชี่ยอะไรเนี่ยน่ารังเกียจชิบหายเลยอ่ะโอ้โห
โอ้โหได้กลิ่นผ่าน VR เลยอ่ะ ได้กลิ่นผ่าน VR โคตรขัดเรื่องเลยอ่ะกูว่ามึงออก VR ไปเปลี่ยนกางเกงในเหล่านี้เลยเนี่ยขี้แตกปะเนี่ยตะกี้แม่งตดอย่างดังเลยอ่ะ <laughs> เรื่องผีตะกี้นะจากน่ากลัวแม่งกลายเป็นไม่น่ากลัวเลยตอนที่แม่งตดตะกี้นะ โอ้ยบอกเลยว่าถ้ามีใครเริ่มอ้วกนะกูอ้วกต่อแน่ๆเลยพวกถ้ามึงทำให้กูอ้วกใน VR แล้วก็นะกูจะไม่เล่นอีกต่อไปแล้วหยุดเลยอย่าทำอย่างนั้นมันน่ารังเกียจมากเลยอ่ะกลิ่นมันเข้ามาตรงนี้เลยอ่ะห่างกัน9เมตรก็ได้กลิ่น9เมตรเลยเนี่ย <laughs> มันออกมาจากความมืด ออกมาอย่างช้าๆขอโทษนะเพื่อนขอโทษที่ขัดคือเกลิ่นแม่งยังอยู่เลยเกลิ่นตด
ไอเจ็ดแม่ใกล้จบอยู่แล้วเนี่ย
ครูแม่งยังอยู่เลยอ่ะ โอ้ยไม่ไหวละมันก็ค่อยเลื่อนเข้ามาแล้วก็มาโผล่หน้าทุกคน แล้วรู้ไหมว่าเขาบอกว่าอะไร บู
เฮ้ย
เชี่ยมึงวิ่งไปตรงที่มีหมาป่าอีกแล้วเหรอ ไม่เอาอีกแล้วไม่เอาแล้ว โทจูซี่ไอ้ยัดแม่เอาละอยากจะได้ยินเรื่องเล่าหรือจะให้เล่นมุกกันล่ะ มุกครับมุกดิมุกครับมุกเอาละจะเริ่มแล้วนะเอาจริงๆแล้วต้องมีอายุนะถึงจะเก็ตมุกนี้อะนะไม่เอามุกจูซี่ขี้ใส่กางเกงอีกแล้วนะ พวกนายรู้ไหมทำไมประเทศไทยถึงยังล้าหลังกันอยู่ล่ะฮะรู้ไหมทำไมมันถึงล้าหลัง ทำไมครับ ทำไมครับ ทำไมครับครู <laughs> ก็เพราะว่าคสช.เข้ามารัฐประหารยังไงล่ะ <laughs> ครูครับช่วงนี้เขาเครียดกันเรื่องการเมืองครับเขาไม่ให้เล่นมุกเรื่องการเมืองอะครับแม่ผมบอกผมว่าถ้ามึงไม่เมาห้ามเล่นมุกการเมืองเด็ดขาดเพราะฉะนั้นอย่าเล่นมุกการเมืองนะครับ โถ่ไอ้พวกเด็กโง่ทำวันมาทำเฮียอะไรแม่งรู้ไหมเอาเลยเล่นอะไรก็เรื่องของมึงเลย ครูครับแล้วเราอยู่ไหนอะครับแล้วพวกเราจะกลับบ้านกันยังไงอะโอ้ตายเราชิบหายกันหมดแน่เลยเนี่ยเราก็ต้องสนุกกันใช่ไหมล่ะงั้นมาหมุนขวดเสี่ยงโชคดีกว่าหมุนหมุนหมุน จู
ซี
ซี่จูซี่โดนว่ะแล้วใครต้องมาจูบจูซี่ใครจะจูบจูซี่กันนะ
่
อ๋อรอแป๊บนะมันชี้ไปหาใครอะ แล้วตาต้องจูบใครล่ะล้านตาต้องจูบใครจูซี่เหรอ ชิบหายแล้วเอาตูดมาให้ตาดูหน่อยล้านเอ้ยไม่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 จูซี่อย่าเข้าไปในป่าจูซี่อย่าเข้าไปในป่ากระตูดกู
ไม่ อย่ามา